โอเคมานี่ก็บอสไฟฟ้า ไอตัวที่มันเป็น อีกตัวหนึ่งบอสไฟฟ้าตัวที่สองของ map ลาวาเออ ตอนแรกนึกจะเป็นบอสไฟเฮียจะได้เป็นบอสไฟฟ้าเป็นมังกรกับไฟฟ้าไอตัว จริงๆอันเนี้ยมันอยู่ในไลฟ์สดนะเออผมว่ามันน่าจะมีใครย้อนไปดูเพราะว่าผมไม่ได้ตั้ง หัวข้ออะไรพิเศษว่าวันนั้นจะทำอะไรผมแค่ไลฟ์เล่นไปเรื่อยๆ จริงๆใช้อันนี้ก็ได้ผมว่า ช่วงที่สู้ไก่เนี่ยเราน่าจะมีตัวนี้กันละเราน่าจะมีอดูบิสเล่นกัน ช่วงที่สู้กับเจ้านี่ผมก็น่าจะกระบอกนี้แหละที่เป็นปืนสุดที่มี หรือไม่ก็ปืนก่อน คือแต่ดิน damage มันสำหรับผมว่า damage มันไม่ค่อยจัดเท่าไหร่อนูบิสอ่ะมันส่วนใหญ่เขาปั้นมาตัวใช้งาน แต่นี่มันเวลมันสูงกว่า อนูบิสมัน ไม่ค่อยตีถี่เท่าไหร่ถ้าจริงๆถ้าผมจะเอามาผมจะเอาเป็น ไอตัวเกาะอัศวินอะที่ไม่ใช่ไอบอสเวลหกสิบสองตัว ไอบอสคู่อะเออผมยังไม่ได้ไปเอาบอสคู่ เก็บไปจับ สองตัวนั้นมันฟาร์มไม่ได้เออ แต่ผมมีไอบอสธาตุมืดอยู่นะ ที่เป็นบอสของหินนะเออ บอสเป็นหินอ่ะอันตัวแรกฆ่าได้แล้วเออ damage น้อยกว่าดูวิดิก โอ้ยยิงติดแขน คือผมว่าถ้าเอาไอ้เนี่ยมาน่าจะจบเร็วกว่า เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งชนะฝั่งธาตุ dark ไง ผมมีตัวนี้อันนี้คราฟได้มาเออ มันเป็นบอสแมป ในเกาะล่าสุดเออตัวนี้แต่ผมรู้สึกว่าตัวมันต้องต้องบิวดีๆหน่อย คือผม ยังไม่ได้ตัวที่เป็นระดับบอสนะ แต่ได้ผสมได้บอสตัวหนึ่งแต่สถานะไม่สวยเท่าไหร่ อ่ะไอเนี่ยมันมันน่าจะเก่งอยู่แหละ แต่แค่มันไม่ชนะทางบอสเฉยๆอ่าไปไหนวะ ไอ้เหี้ยยิง <laughs> ยิงพาตัวเอง อีนอนดิ้นอยู่ที่พื้นเลย ตาค้างด้วยเหี้ย โอเค มา